วันนี้ขอเสนอเมนู ต้มฟักทองใส่เกลือนะคะ ทุกท่าน ต้มฟักทองใส่เกลือเฉยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ เป็นอะไรที่แบบ กินง่ายๆอะค่ะ ต้มฟักทองใส่เกลือก็อร่อยดีนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย เนี่ยค่ะ ก็ต้มฟักทองใส่เกลือนะจ๊ะ เมนูต่อไปเสนอซุปมะเขือใส่ปลาร้าค่ะ ก็ต้มมะเขือเละๆ พริก หอม กระเทียม ต้มเละๆๆๆๆๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอามาตำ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  ก็ใส่ชูรส ใส่ปลาร้า ใส่ต้นหอม ง่ายๆค่ะ เมนูของ คนอีสานกินง่ายๆ ช่างใหญ่เขาชอบกินแบบนี้นะคะ ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือนะจ๊ะ ก็เมนูผัดดอกหอมนะคะ ผัดดอกหอมนะจ๊ะทุกคน ชั่ว ลงไปเลย ผัดดอกหอม ผัดดอกหอมนะจ๊ะ ทำกับข้าวนะจ๊ะ วันนี้ทำกับข้าว ผัดดอกหอมนะจ๊ะ ดอกหอม ดอกหอม นาน นาน เดี๋ยวก็ไม่ต้องใส่อะไรมากมายค่ะ ใส่แค่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่ชูรสก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่รสดี ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ก็รอมันสุก รอมันเดือด รอมันเดือด รอมันเดือดให้มันสุกก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่ให้มันเดือดแล้วก็ เดี๋ยวรอก่อนนะ น่ะกำลังเดือดนะคะ กำลังเดือดเดือดเดือด รอมันสุก ดอกหอมแป๊บเดียวค่ะ มันก็สุกแล้ว เนี่ยค่ะ เกลเกลเกลไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยให้มันเดือดก่อน อืม ให้มันเดือดเดือดเดือด เดือดเดือดเดือดก่อน อันนี้ช่างใหญ่ไปซื้อมาค่ะ ช่างใหญ่ไปซื้อมา นี่ ก็จะได้สุกแล้วนะคะ นี่
เอ้ย
อ้าว อ้าว เอาใส่เลย เอาแกบหมูใส่ เนี่ยค่ะ ผัดแกลบหมูใส่ดอกหอมนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เมนูง่ายๆ แทนหมูกรอบค่ะ แทนหมูกรอบแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน นี่อร่อยแล้ว อันนี้คือแทนหมูกรอบค่ะ อันนี้กรอบหมู หมูกรอบกรอบ
กากหมู
กะลากหมูแทนหมูกรอบนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้า สุกแล้วนะจ้า เสร็จแล้วนะคะ ซุปมะเขือง่ายๆค่ะ ก็ต้มมะเขือ ต้มพริก ต้นหอมต้นกระเทียม ก็มาตำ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 แบบนี้ค่ะ ก็ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอม ใส่ปลาร้าใส่ชูรสก็แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ คือซุปมะเขือของคนอีสานนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดดอกหอมใส่กากหมูนะคะ แทนหมูกรอบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ต้มฟักทองเฉยๆนะคะ ต้มฟักทองนะคะ ซุปมะเขือก็กินกับไอเนี้ยค่ะ อร่อยนะคะ อร่อย อ่า อร่อยมากเลย นี่ช่างใหญ่เป็นคนหุงข้าวนะคะ นี่พ่อครัวหุงข้าว นี่ช่างใหญ่เป็นคนหุงนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยทำกับข้าวง่ายๆค่ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะ นี่อายุจะได้ยืนค่ะ ทุกคนมากินข้าวกันนะคะ